เอามือสองจากร้านพี่รุ้งแม่รุ้ง
เห็นอยู่อยากไปเดินอยู่แต่ว่าไม่ว่าง
ปาทู คืองามแท้
ดูได้ประมาณร้อยขวด
อยากพูดห้าหกพันเหลือแค่ สี่ห้าร้อย
แท้ด้วยนะแบบ
โอ้ย
ใช่ของแท้หมดดูแบบใหม่ๆเลยนี่มือดอกยางด้วย
อยากไปดูของ
ไปเหยียบอะไรมานะครับ
ไหน
ทำไมดำดำ
ไปเหยียบพื้นตัวเนาะ
แต่ว่าถ้าได้หลักร้อยคือคุ้มมากเลยนะเพราะว่าไนกี้อ่ะ
คาดว่าเยาวางอ่านคนกรีดไอ้นั่นด้วยยังมานั่
พัทยา
หาแดนเซอร์
เย้แกไม่ได้ไปแล้ว
คือสุดทางานเฮี้ยงพี่น้อง
ไปแค่ห้าคน
สุดทีม
ไปไหน ไปไหนแก
ไปที่เมนแกไม่ได้ไปแล้ว
พี่ก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน
เอฟซีเยอะมากครับผม
แค่ใครคะ
น้าเนียนเฮี้ยง ใกล้ดีขึ้นแล้วครับพี่น้องอีกสามนาทีก็เตรียมพร้อมแล้ว
พรุ่งนี้แกไปให้กำลังใจลีโอนะ อัดเสียง พรุ่งนี้ลีโออัดเพลงใหม่ไง อัดอันใหม่
หนูไปแก้เฉยๆพ่อ เขาบอกว่ามันหมืบมาก
มันมีสเลส
ตรงร้านจะไม่อยู่
ฟ้าหนึ่งน้อยๆเต็มเลย น้องเต็มนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ดัง
หรือว่าจะเก็บหรือว่าจะไปวัดด้วยกันแล้วก็เก็บวัดด้วยกันพ่อมาให้
ขายบัตรหน่อยเร็วแป๊บเดียว
อย่าลืมนะคะ ซื้อบัตรซื้อ
อย่าพึ่งนะครับไม่ต้องลูกไปลูก
ตอนค่ะ
ครับ ฮัลโหลอยู่ใส่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คอปเตอร์เขาถ่ายรูปอยู่
สามสองหนึ่ง
ลบไหม ฟองได้ไหม
สามสองหนึ่ง
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
เพิ่งสั่งแคบหมูมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ไปคอปเตอร์เป็น
กินยัง
เฮ้ยสักครู่จะลงไลน์แล้วนะครับผม
แต่บอ
อร่อยอร่อย
อีกสักครู่นึงนะครับ
ขอบคุณนะตามสบายนะครับผม
มากครับ
ว่าเดี๋ยวคู่ลงนะครับ เพราะว่าจะสี่ทุ่มแล้ว
สักหน่อยสักหน่อยดูบรรยากาศดีๆเพราะเขาไปทักทายแต่ละคนนั่นน่ะ
ดาวทักทายหน่อยครับ
ถึงแล้วนะคะทุกคน เตรียมตัวแล้วนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเวทีแล้วนะคะอีกประมาณสิบห้านาทีนะคะ
คุยจริงๆในกล้องคุยลุยมาก
ตอนนี้คนเยอะมากเลยพี่น้องผู้ใดไม่ได้มาหนังงั้นก็ซื้อบัตรเด้อจุ๊บจุ๊บ
สแตมป๊าดมานักมวยสั่งเลย
พี่น้อง อย่าลืมนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ อี พี สิบสองนะคะ พี่น้องวันที่เจ็ดนี้แล้วนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่าเดิมนะคะ พี่น้องซื้อเลยนะคะตั้งแต่มือนี้อย่าไปถาซื้อเหมือน มือวันที่เจ็ดเด้อเพราะว่ามันอาจสิลาซาได้นะคะ
ไปเพิ่งสามมือครับมือนี้มือ่อื่นแล้วก็วันที่เจ็ด
ใช แม นนะคะ ก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยนะคะ
มีไผบอกไผก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง
มีลูกให้บอกผัว
มีลูกให้บอกหลาน จังไรก็อย่าลืมซื้อบัตร อี พี สิบสองเลยนะครับผมตอนนี้เราเปิดขายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเฝ้าซื้อเฝ้าขายด้วยครับผมมาสิเดรอซ่านะครับผมเฝ้าซื้อไปแต่เนิ่นๆนะครับผมกดที่ลิงก์เลยนะครับผมปักบนระบบ ก็ยังไงก็ทักเข้าไปทางเพจค่ายโตเกียวมิวสิคเลยนะครับผม
เด็กๆอ่าครูพิกกี้ส่งบทให้แล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวเสร็จงานนี้ขึ้นรถตู้ แล้วก็ใครจะสามารถอัดเสียงแล้วส่งให้พี่ได้อัดเสียงเงียบๆอ่ะ
สวัสดีครับ ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะพี่น้อง อี พี สิบสองนี้ อาคาดอาอย่างนี้ก่อน
อะไร
อาคมอาคมอาแคทอาคาดบอก สยองเทพี่น้อง อี พี นี้มีอะไรที่แบบน่ารุ้นมาก ท้าทาย
รับบทอะไรดู
รับบทเป็นบอกเลยไหมหรือว่าเราเซอร์ไพรส์
ได้เลยเราออกโปสเตอร์แล้วไง
อ๋อเป็นเป็นหมอยาครับเป็นหมอยา แมนหมอยา หมอยาที่ว่าไปสู้กับผี
ทีนี้พี่ขอฟังหน่อยได้ไหมว่าใครพูดอะไรบ้าง
พี่เจนนี่ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ชุดพร้อมแล้วนะคะ ฝากซื้อตั๋วซื้อบัตร อี พี สิบสอง ด้วยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะพ่อแม่ค่ะ
แดนเซอร์อยู่ไหนนี่ แดนเซอร์มัน
เอกมานั่งตั้งคนนี้ นั่งตั้งไปเลยเขาจะเป็น
คุณครูครับคุณเอิญครับผม
รออยู่นะรออยู่
เดี๋ยวเรามาดูแดนเซอร์ครับผม คนรุ่นนายรูปแดนเซอร์จะเราหรอก ไหนเอง